รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา เชฟน้อยฉันคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
มาสนุกกับการทำอาหารไปกับพวกเรานะคะ
ร่วมสร้างสรรค์โดย All New Vios.
พิต้าเอาแครอทมาฝาก อยากให้พี่เซได้ชิม
ให้พี่
ผักมีวิตามิน
นี่
ไม่ต้องกินของแพง
ใช่เลยและนอกจากจะทานผักให้ครบแล้วนะคะต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ด้วยนะคะถึงจะได้แข็งแรงค่ะ
จะได้จำมัมน่ารักเหมือนพี่ต้าไงล่ะคะ
<laughs> แต่ก่อนอื่นเรามาสวัสดีคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพี่เซ
และน้องพิต้า
ในรายการ
Kids Chef เชฟน้อยช่างคิด
ที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันค่ะเชฟเซรายงานตัวครับ
เชฟน้อยพิต้ารายงานตัวด้วยค่ะ
แล้ววันนี้เมนูของเราคืออะไรคะพิต้า
ซีฟู้ดพาเอย่าค่ะ
หรือว่าข้าวอบสเปนนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่เราจะลงมือทำข้าวอบนะคะเราจะต้องเริ่มด้วยการทำน้ำสต๊อกก่อนค่ะ และวันนี้เราจะทำน้ำสต๊อกไก่ค่ะเพื่อจะได้เพิ่มความหอมอร่อยให้กับข้าวอบของเราค่ะ
งั้นเพื่อนๆไปดูส่วนผสมน้ำสต๊อกกันเลยค่ะ
ไปเลย
ไปเลย
น้ำสต๊อกไก่ของเราวันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่ต้า
ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่ใส่โครงไก่ลงไปในหม้อ
โอเค
ตามด้วยหอมใหญ่ ตามด้วยแครอทและก็ต้นกระเทียมค่ะ
และอันนี้ล่ะคะ
เซลลอรี่ค่ะ
แล้วก็ใบกะวานนิดหน่อย
สุดท้ายเมล็ดพริกไทยดำค่ะ เย่เผ็ดดีชอบ
จะได้กลิ่นหอมจากเมล็ดพริกไทยดำแล้วก็ใบกะวานด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้น้ำเย็นเทลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะที่เราใช้น้ำเย็นเป็นเพราะว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งค่ะ ที่เวลาที่จะต้มน้ำสต๊อกแล้วจะทำให้น้ำสต๊อกใสค่ะ แล้วก็เปิดไฟต้มให้เดือดเลยนะคะ พี่ต้ารู้ไหมคะแล้วนอกจากน้ำสต๊อกไก่แล้วเรายังใช้น้ำสต๊อกอะไรได้อีกบ้างคะ
รู้ค่ะแน่นอนเลยก็ต้องอูดอูด
น้ำสต๊อกนะเราก็สามารถใช้ทั้งน้ำสต๊อกหมู น้ำสต๊อกวัวน้ำสต๊อกผักหรือน้ำสต๊อกปลาก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่เจก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยค่ะ
อันนี้น้ำ
ใช่วันนี้เราจะมาทายกันพี่ต้าว่าน้ำสต๊อก3อย่างเนี้ยมีน้ำสต๊อกอะไรบ้าง
น้ำสต๊อกหมู
อือหือ
วัว
อือหือ
ปลา
ไหนลองดมซิได้กลิ่นปลาหรือเปล่าในนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะกลิ่นอะไรนำๆรู้ไหมลองดมซิ
ผักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่พี่ต้าได้กลิ่นเป็นกลิ่นมะเขือเทศที่เด่นออกมาที่สุดนะคะเป็น
ก็ว่าทำไมมันเปรี้ยว
ใช่ เพราะว่าอันนี้เราใช้เซเลอรี่แครอทหอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศในการต้มค่ะแล้วก็ใบกระวานด้วยอันนี้นะคะเป็นน้ำสต๊อกวัวค่ะและอย่างที่พี่ต้าเห็นเราต้มน้ำสต๊อกวัวเนี่ยมันจะมีสีเข้มกว่าน้ำสต๊อกหมูค่ะ
แต่นี้เข้มสุดเข้มน้อยกว่าเข้มน้อยสุด
เพราะว่าอันนี้ได้ความเข้มมาจากสีของมะเขือเทศค่ะแต่บางทีนะคะพี่ต้าเราก็สามารถใช้เนื้อสัตว์ผสมกันได้ในการต้มน้ำสต๊อกค่ะไม่ว่าจะเป็นไก่กับหมูหรือว่าหมูกับวัวอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อจะเพิ่มความเข้มข้นแล้วก็กลิ่นอีกแบบหนึ่งให้กับน้ำสต๊อกด้วยค่ะ
มันเดือดปุดๆเลยค่ะพี่เซ
ค่ะพอมันเดือดปุดๆอย่างนี้นะคะเราก็เบาไฟลงนิดนึงแล้วก็ปิดฝาหม้อค่ะและก็ต้มต่ออีก2ชั่วโมงค่ะ
ระหว่างนี้เพื่อนๆต้องคอยตักฟองออกด้วยนะคะ
ค่ะ
น้ำสต๊อกจะได้ใสๆน่าทานค่ะ
ใช่ค่ะพี่ต้าเพราะฟองอากาศเนี่ยนะคะก็เหมือนส่วนเกินเหมือนที่เวลาเราต้มน้ำแกงจืดที่บ้านนะคะก็จะมีฟองขึ้นมาก็จะต้องคอยตักฟองออกเพื่อที่จะได้ทำให้น้ำใสมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
และน้ำสต๊อกสีน้ำตาลล่ะคะพี่ ต้าเคยเห็นน้ำสต๊อกที่เป็นสีน้ำตาลด้วย แสดงว่าต้มไม่ดีใช่ไหมคะ
โอ้โหน้ำสต๊อกสีน้ำตาลนะคะพิต้าเขาเรียกว่า brown stock ค่ะ เป็นการทำด้วยการเอาเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ไปจี่ไฟก่อนหรือไปอบก่อน เพื่อให้เนื้อสัตว์เป็นสีน้ำตาล เสร็จแล้วค่อยนำมาต้มเหมือนที่เราต้มซุปไก่เมื่อกี้ค่ะ
แล้วน้ำสต๊อกแต่ละแบบเอาไปทำอะไรได้มั่งคะ
น้ำสต๊อกเนื้อแต่ละแบบนะคะ ก็อย่างถ้าเราทำเมนูเนื้อวัวอยู่ใช่ไหมพี่ต้าเราก็จะใช้น้ำสต๊อกวัวค่ะ เพื่อที่ว่ารสชาติของอาหารจะได้กลมกล่อมแล้วก็เข้ากันมากขึ้นค่ะ
แล้วทำไมซีฟู้ดพาเอย่าถึงต้องใช้น้ำสต๊อกไก่ล่ะคะ ทำไมไม่ใช้น้ำสต๊อกปลาคะ
ที่พี่เซไม่ใช้น้ำสต๊อกปลานะคะ เพราะว่าน้ำสต๊อกไก่เนี่ยนะคะ ไม่มีกลิ่นแรงเกินไปค่ะ แล้วก็น้ำสต๊อกไก่เนี่ยจะเพิ่มรสชาติให้กับซีฟู้ดปาเอย่าของเราด้วยค่ะ ด้วยการเพิ่มกลิ่นไก่ให้หอมยิ่งขึ้น
แต่ไก่ไม่ใช่ซีฟู้ดอะ
แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไก่กับซีฟู้ดเนี่ยก็สามารถเอามาคู่กันได้เหมือนกัน
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลง
น้ำสต๊อกเหมือนน้ำซุปเลยนะคะพี่เซ
ใช่ค่ะ แต่น้ำสต๊อกเนี่ยนะคะ ถ้าในอาหารฝรั่งเนี่ยก็ถือเป็นวัตถุดิบสำคัญอย่างหนึ่งของการทำอาหารเลยนะคะ และน้ำสต๊อกเนี่ยก็ต่างจากน้ำซุปตรงที่ว่าซุปเนี่ยสามารถทานได้เลยค่ะ แต่น้ำสต๊อกเนี่ยเอามาใช้เป็นส่วนผสมของอาหารสำคัญค่ะ
ลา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  แค่เพียงสักครั้งแค่ลองเปิดใจ
แล้วเราจะเก็บได้นานไหมคะ
ถ้าเก็บรักษาดีๆนะคะ ก็จะสามารถเก็บได้อย่างเช่นกรองเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วใส่ถุงหรือว่าใส่ฝาปิดมิดชิด เราก็จะสามารถเก็บได้ในตู้เย็นประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ แต่ถ้าเราเอาไปนำไปแช่แข็งนะคะ ก็จะเก็บได้อย่างน้อย 3 เดือนเลยละค่ะ
วันนี้เพื่อนๆได้ความรู้เรื่องน้ำสต๊อกไปเยอะเลยใช่ไหมคะ
แต่วันนี้เพื่อนๆไม่ได้ความรู้แค่น้ำสต๊อกนะคะ
เพราะเมนูพาเอย่ารออยู่ในช่วงหน้าค่ะ
ลองทำไปชิมไปสักที
น้ำสต๊อกไก่กุ๊กกุ๊กเสร็จสรรพพร้อมทำเมนูอร่อยแล้วล่ะค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าข้าวอบสเปนของสองเชฟจะหอมน่าทานขนาดไหนนั้น ตามไปดูกันช่วงหน้านะคะ
อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิด ลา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 
ร่วมสร้างสรรค์โดย นิตยสารกรูเม่แอนด์ควีซีน
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้ ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว ลองทำไปชิมไปสักที
พี่ต้าเอาแผนที่โลกมาทำไมคะ
อะไรที่ไม่คาดเดา
ก็เมนูของเราวันนี้มาจากสเปนนี่คะ
และสเปนอยู่ไหนคะบนแผนที่โลกเจอหรือเปล่า
อยากให้คุณลอง
ขึ้นมาข้างบนนี้
นี่
เก่งมาก
พิต้ารู้ว่ามีกระทิงดุด้วยเขาเหมือนพี่เซเลยค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ พี่เซนะคะ ออกจะใจดีรักเด็ก รักธรรมชาติ รักสัตว์ป่าค่ะพี่ต้า
ไม่จริง
คุณสมบัติเหมือนนางสาวไทยชัดๆเลยค่ะพี่ต้า
ไม่จริง งั้นพี่เซก็ต้องมีภารกิจสิคะ
แน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นหนึ่งในภารกิจของพี่เซเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปเลย
ปาเอย่าหรือข้าวอบสเปนเนี่ยนะคะ ก็จะคล้ายๆกับการทำข้าวหมกไก่บ้านเราค่ะพี่ต้า เราจะเริ่มเอาเครื่องปรุงของเราเนี่ยค่ะไปผัดก่อนค่ะ แล้วก็จะใส่ข้าวดิบลงไปผัดกับกระเทียมพริกไทย
ข้าวดิบคือ
หอมใหญ่ ข้าวดิบก็คือที่ยังไม่ได้ทำให้สุกไงคะอ่ะพร้อมลงมือยังคะ
พร้อม
งั้นเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากอะไรดีคะ
น้ำมันมะกอก
ใช่เลยค่ะ น้ำมันมะกอกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเครื่องปรุงสำคัญของประเทศสเปนเหมือนกันค่ะ
ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ
ค่อยๆลงมาเบาๆแล้วก็ปรุงรสหอมใหญ่นิดนึงด้วยค่ะ พอผัดหอมใหญ่ได้สักพักนึงก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ เป็นไงคะ หอมใหญ่เราเริ่มเปลี่ยนสีหรือยังคะพี่ต้า
ไม่เลยค่ะ
ยังนะ งั้นอีกแป๊บนึง คนข้างๆด้วยนะ รอดูจนหอมใหญ่เริ่มสีเป็นใสๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวดิบของเราลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลย คนจนข้าวของเราเริ่มเปลี่ยนเป็นสีใสๆด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีไม่ไหม้นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ จะได้เพิ่มความหอมให้กับปาเอย่าตอนจบด้วย ข้าวที่เราใช้ในการทำปาเอย่าวันนี้นะคะ เป็นข้าวอิตาเลียนค่ะ เรียกว่าอาบิโอเป็นสายพันธุ์ชนิดหนึ่งของข้าวอิตาเลียน ข้าวอิตาเลียนเนี่ยนะคะ จะคล้ายๆกับข้าวญี่ปุ่นค่ะพิต้าจะมีความเหนียว แล้วก็จะทำให้ปาเอย่าของเราเนี่ยมีความข้นแล้วก็นุ่มมากยิ่งขึ้นตอนสุดท้ายค่ะ เป็นไงคะข้าวใสยัง
สนุกดีอ่ะ
แน่นอนสิ พอข้าวของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสเพิ่มกลิ่นด้วยตัวหญ้าฝรั่นค่ะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ saffron นั่นเองค่ะ ที่เรารู้จักกัน
ยากครัน
ใช่เลย ไม่ได้ใช้หมดนะคะ ใช้แค่นิดเดียวพอ พิต้ารู้ไหมคะว่า saffron เนี่ยนะคะ เป็นเครื่องเทศที่แพงอันดับหนึ่งของตระกูลเครื่องเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ว้าวมันหายากแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
มันไม่ได้หายากหรอกค่ะพิต้า แต่ว่าพิต้าเห็นไหมคะ อันนี้แต่ละชิ้นอันเล็กๆนี่นะคะ อันนี้คือเกสรของหญ้าฟันค่ะ และใน1ดอกไม้เนี่ยนะคะ จะมีเกสรอยู่แค่3อัน และเกสรที่จะมาใช้ในการปรุงรสเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นเกสรตัวเมียเท่านั้นด้วยพิต้าลองคิดดูสิคะ กว่าจะได้มา1กิโลเนี่ยจะต้องใช้เกสรเยอะขนาดไหน
พิต้าว่ามันต้องเยอะมากๆแน่เลยค่ะ
เยอะจริงๆค่ะพิต้า เพราะว่ากว่าจะได้มาหญ้าฟัน1กิโลนะคะ จะต้องใช้เกสรระหว่าง 120,000 ถึง 160,000 เกสรเลยล่ะค่ะ
โอ้โหพิต้าต้องกลับไปปลูกที่บ้านบ้างแล้วล่ะค่ะ รับรองว่ารวยแน่ๆเลยค่ะ โอ้โหโห
โอ้โห รวยแล้วก็อย่าลืมมาแบ่งพี่เซแล้วก็สอนพี่เซปลูกด้วยนะคะ
โอเค
โอเค
เมล็ดข้าวเริ่มเปลี่ยนเป็นใสๆแล้วค่ะ
มีอีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
พอเปลี่ยนใสๆแล้วนะคะเราก็จะเอาน้ำสต๊อกไก่ที่เราต้มมาไว้นั่นเอง
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ
มาใส่ตรงนี้เลยค่ะ
อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัว
และนอกจากน้ำสต๊อกไก่แล้วนะคะพี่เซแอบเพิ่มกลิ่นอายของความเป็นทะเลด้วยน้ำลวกหอยแมลงภู่นิดนึงค่ะ
ลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
แล้วเราก็จะปล่อยมันทิ้งไว้นะคะ
ลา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  อยากให้คุณลองดู
พี่เสคะเมล็ดข้าวพองขึ้นมาแล้วค่ะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะพิต้า แต่เราต้องรออีก 18-20 นาทีนะคะ กว่าข้าวจะเริ่มสุกค่ะ
ระหว่างที่เรารอข้าวสุกเราไปดูว่าซันนี่มีอะไรมาฝาก
ในช่วง
เชฟน้อยแคนดูค่ะ
อุ้ยอุ้ยตายแล้วซันนี่นี่เองพี่ฝนก็นึกว่าผลไม้พี่ฝนเนี่ยหายไปไหนหมด
ผลไม้เหลือชิ้นเดียวเองซันนี่หม่ำหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวพี่ฝนเอาไปให้ซันนี่ใหม่เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะงานนี้ซันนี่เสิร์ฟเองรอแป๊บนึงนะคะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปช่วยซันนี่ด้วยนะคะไปกันค่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
ค่ะ เอ๊ซันนี่จ๋าพี่ฝนว่าหน้าตาของผลไม้เนี่ยมันก็ไม่แตกต่างจากอะไรที่พี่ฝนทานเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะซันนี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่คะเดี๋ยวซันนี่จะโชว์ความน่ารักให้ดูค่ะ
ซันนี่ค่ะก่อนที่เราจะมาลงมือทำกันเนี่ยพี่ฝนอยากจะรู้ว่าซันนี่เนี่ยรู้จักผลไม้อะไรบ้างโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่ะมารู้จักอย่างแรกก่อนสีส้มน่ารับประทานเนี่ยเรียกว่าอะไร
มะละกอ
มะละกออันนี้ล่ะคะ
แคนตาลูป
แคนตาลูปอันนี้
สาลี่
สาลี่สีแดงสวยๆเนี่ย
แตงโม
โอ้โหซันนี่เก่งจังเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าไหม
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ถ้ามีพิมพ์รูปต่างๆอย่างนี้ แล้วนำมากดลงบนผลไม้ค่ะ
ค่ะ โอ้โห
แล้วก็เสียบด้วยไม้ไอติมสีสวยๆแบบนี้ค่ะ
ซันนี่มาช่วยกันเลย นี่พี่ฝนเสียบอันนี้
เอาอันนี้
โอ้
อีกหลายเรื่องที่ต้องเรียนรู้
ย เอาวางตรงนี้ค่ะ ใส่แจกัน
ถ้าอยาก ต้องลงมือทำ อยากจะเชิญคุณนั้นไปเข้าครัวลองทำไปชิมไปสักที อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดาเชฟ
เป็นไงคะช่วยให้น่าทานยิ่งขึ้นไหมคะ
โอ้โห ไอเดียของซันนี่เนี่ย น่ารักน่าทานที่สุดเลยนะคะ
ลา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 
พี่ฝนชอบมากๆเลยค่ะ
งั้นเราช่วยกันทำให้หมดนี่เลยนะคะ
โอเคค่ะ
มาลองเข้าครัวทำไปชิมไปสักที
ว้าวเมล็ดข้าวอวบอันในกระทะ
อาจจะมีอะไรที่ไม่คาดเดา
หอมชวนยั่วน้ำลายไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะแล้วอย่างเงี้ยการเสิร์ฟจะไม่ธรรมดาเหมือนเมนูที่ทำหรือเปล่านะ
เชฟ น้อยฉันคิด
ช่วงหน้ามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยฉันคิดลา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  แค่เพียงสักครั้ง
การแปรงฟันก็คือส่วนสำคัญที่จะทำให้สุขภาพปากและฟันของเรานั้นแข็งแรงนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าแปรงสีฟันที่เราใช้อยู่ทุกวันเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรียจนอาจจะกลายเป็นเชื้อโรคได้ค่ะ มาดูวิธีการดูแลรักษาแปรงสีฟันของเรากันนะคะ เราควรล้างแปรงให้สะอาดหลังการใช้ทุกครั้ง และจะต้องปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง เป็นการป้องกันไม่ให้แบคทีเรียผสมพันธุ์กันได้ง่ายนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เราควรที่จะเปลี่ยนแปรงสีฟันอย่างน้อยทุกๆ3เดือน ที่สำคัญเลย เราจะต้องไม่ใช้แปรงสีฟันร่วมกับคนอื่นนะคะ และจะต้องเก็บแปรงของสมาชิกในครอบครัวให้ห่างกันอย่างน้อย1นิ้ว เพื่อไม่ให้เชื้อโรคติดต่อถึงกันได้นั่นเองค่ะ
หอมไปทั้งครัวเลยค่ะพี่เซ อย่างนี้ไม่ชิมไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้าวยังไม่สุกดีค่ะพิตต้า เดี๋ยวเราจะต้องเอาเครื่องทะเลนะคะ มาใส่ไว้ข้างบน แล้วก็เอาฟอยล์ปิด แล้วก็อบอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ ทีนี้ทั้งข้าวแล้วก็เครื่องทะเลจะได้อบรวมกันเป็นเนื้อเดียวกัน ทีนี้พิตต้าจะต้องหม่ำหมดจานแน่ๆเลยค่ะ
แค่คิดก็ทนไม่ไหวแล้วค่ะ งั้นพิต้าขอแบ่งข้าวมานิดนึงนะคะ
แน่ๆอย่างนี้แปลว่าต้องแอบมีไอเดียอะไรอีกแล้วใช่ไหมคะ
ยังบอกไม่ได้ตอนนี้ค่ะ ต้าจะใช้ฟอยล์คลุมไว้ก่อน
งั้นพี่ต้าไปหยิบฟอยล์มาเลยค่ะ งั้นพี่เซจะขอตกแต่งของพี่เซแล้วนะคะ เป็นไงคะดูเป็นทะเลหรือยังคะพี่ต้า
ต้องมีปลาหมึก
ใส่มาทั่วๆเลยนะ
พี่เซเตรียมของทำอะไรเยอะแยะเลยคะ
อ้าวก็วันนี้พี่เซจะจัดแบบว่าทั้งครอบครัวทานได้เลยไงคะ
ทานทั้งครอบครัวยังไงคะเห็นมีแต่สลัด
พิต้าลืมไปย่าของเราหรือเปล่าคะ
โอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะ
เสิร์ฟทานได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะแล้วก็วางมะนาวลงไปตรงกลางนิดนึงนะ
นี่ไงวางมะนาวลงไปเหมือนกันเลย
<laughs> เฮ้ย
พี่เซจัดหนักขนาดนี้มาดูของพิต้ามั่งค่ะพิต้าจะตักข้าวใส่ถ้วยใบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยอย่างละชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นพี่จะช่วยได้ไหมคะ
ได้เลย
ไว้ตรงนี้เลยนะ
ขอใส่ให้ไม่เหลือเม็ดนึง
โอเค
ถ้าอยากรู้ต้องลงมือทำ อยากจะชวนคุณนั้นไปเข้าครัว
ของพิต้าก็มีมะนาวเหมือนกันค่ะ
อะไรที่ไม่คาดเดาเชฟน้อยช่างคิด ลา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  อยากให้คุณลองดูเชฟน้อยช่างคิด ลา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 
โอ้โห จิ๋วแต่แจ๋วนะคะเนี่ย
ก็บอกแล้วนางเอกออกทีหลังเสมอค่ะงั้นเรามาหม่ำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่ต้าก่อนที่เราจะมาหม่ำเนี่ยเรามาบอกลาคุณเพื่อนๆกันก่อนดีกว่าค่ะ
โอเคเอเอ
แล้วกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางรายการ
คิดเชฟเชฟน้อยช่างคิด
รายการที่เด็กๆจะได้สนุกคิดสนุกปรุงไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ข้าวอบสเปนกระทะร้อนของเชฟเซ กับถ้วยข้าวอบจิ๋วของเชฟน้อย เพื่อนๆ ยกเสียงโหวตให้จานไหนมากกว่ากันคะร่วมโหวตกันเข้ามาได้ค่ะที่ทางโทรศัพท์อัตโนมัติ 026462678 สองสายแรกรับไปเลยค่ะ gift voucher จากมิสเตอร์โดนัท และ 3 สายถัดมาค่ะ จะได้รับสมุดโน้ต Kids Chef เชฟน้อยช่างคิดนะคะ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
เชฟน้อยฉัน
ปัดฝุ่นเตาอบให้พร้อม แล้วมาอบขนมกันอีกครั้งกับเมนูสุดเก๋ อย่างขนมปังแพนด้า แต่เอ๊ะจะออกมาเหมือนช่วงๆหรือว่าหลินหุ้ยกันนั้นน่ะ มาลุ้นกันใน Kids Chef ครั้งหน้านะคะ
ว่าโอ มาลองเข้าครัวกันนะ